สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง อุ๊หฤทัยไม่อยากลงถนนแล้วชี้สว.ต้องหยุดก้าวไกลควรได้เป็นรัฐบาลแนะลุงตู่ควรพอให้ประเทศไปต่อ เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 ภายหลังจากพรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งพร้อมจัดตั้งรัฐบาล 310 เสียงจากพรรคขั้วฝ่ายค้านเดิมรวม 6 พรรค ซึ่งสังคมกำลังเป็นที่ถกเถียงถึงประเด็นการโหวตของสวที่จะทำให้เสียงถึง 376 เสียงสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ อย่างไรก็ตามคนดังหลายคนได้ออกมากล่าวถึงประเด็นการใช้อำนาจโหวตของสวดังกล่าว ซึ่งหลายคนจับจ้องไปยังอุ๊หฤทัยม่วงบุญศรีนักร้องคนดังที่เรียกว่าเป็นฝั่ง FC ลุง โดยได้ย้อนฟังสัมภาษณ์ในรายการลุยชนข่าวช่อง 8 ที่ออกอากาศเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมหลังปิดหีบได้ไม่นาน เมื่อถามว่าสวไม่มีผลแล้วใช่ไหม อุ๊กล่าวว่าใช่เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะขับเคลื่อนประเทศเราต้องพอกันทีกับความขัดแย้งเพื่อปากท้องของประชาชนอุ๊ก็คิดว่าการที่ทางฝ่ายของเพื่อไทยและก้าวไกลขึ้นมาเป็นรัฐบาลอุ๊ก็คิดว่าดีเหมือนกันก็จะสนุกอย่างน้อยสิ่งที่เขาเคยอภิปรายก็ให้เขาโชว์ฝีมือบ้างเป็นเรื่องธรรมดาถ้าขับเคลื่อนประเทศไปประชาชนได้ประโยชน์มันก็ดีทั้งนั้นอย่าให้มีความขัดแย้งเกิดขึ้นไม่อยากไปเดินถนนแล้วประเทศไทยกำลังไปได้สวย เมื่อถามว่าสวก็ต้องหยุดเคารพเสียงใช่หรือไม่อุ๊กล่าวว่าใช่ก็ต้องให้เขาแสดงบทบาทต้องยอมรับคนไม่ขัดแย้งเมื่อถามว่าในฐานะเป็น FC ลุงตู่ควรวางมือเลยดีไหม อุ๊กล่าวว่าเราก็ควรที่จะให้ฝ่ายที่เขาชนะเลือกตั้งครั้งนี้เป็นรัฐบาล ลุงตู่คิดอะไรไม่ทราบใจอยากให้เขาเป็นนายกแต่ก็ต้องยอมรับกติกายอมรับเสียงข้างมากเวลาปิดหีบแล้วทุกคนก็หวังจะสวยหรูจะไม่มีความขัดแย้งขึ้นอีกจะมีหรือไม่ก็ต้องชมกันต่อไปอะไรเป็นจุดเสี่ยงก็เลี่ยงได้ ลุงตู่ควรพอเพื่อให้ประเทศมันไปตามกลไกยอมรับเสียงข้างมากกลไกของการเลือกตั้งทุกครั้ง เราก็รับรู้ว่าเสียงข้างมากฟอร์มรัฐบาลเราต้องยืนอยู่จุดที่ควรที่จะเป็นต้องยอมรับกติกาขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ